สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่จะเล่าให้ฟัง Channel ในคลิปนี้เสนอตอน เงินปากผี ไอ้จุกที่มีบ้านอยู่หลังวัด ซ้ำยังก็มีตาเป็นสัปเหร่อของวัดอีกด้วย ไอ้จุกจึงมีความคุ้นเคยกับวัดอยู่อย่างมาก ทั้งเรียนหนังสือก็อยู่ในวัด วิ่งเล่นกับเพื่อนๆก็ที่ลานวัด หิวขนมนมเนยก็ขนมวัด มีเพียงอย่างเดียวที่ไอ้จุกไม่สามารถจะเอาจากวัดได้ นั่นก็คือเงิน ไอ้จุกจึงนั่งนั่งนอนนอนครุ่นคิดกับเพื่อนๆอีก 3-4 คน ว่าควรจะทำยังไงกันดี ถึงจะได้เงินจากวัดมาซื้อขนมและของเล่นอื่นนอกวัดบ้าง จะไปขโมยเงินจากพระบนกุฏิก็เคยทำมาแล้ว แต่ถูกจับได้ ถูกตาหอมที่เป็นตาแท้ๆ และเป็นสัปเหร่อของวัดตีจนเกือบปางตาย ไอ้จุกก็สาบานกับตัวเองว่า เงินพระเงินเจ้าจะไม่ขอแตะต้องแล้ว มันไม่คุ้มเจ็บจริงๆ ถูกตาหอมตีแต่ละที อ้าว ว่ายังไงวะไอ้จุก คิดออกหรือยังวะ ว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาซื้อขนม แล้วก็ของเล่นกันนะวะ ไอ้ปิงเพื่อนวัยเดียวกันและมีความแสบซวงไม่น้อยไปกว่าไอ้จุกเอ่ยถามขึ้น ไอ้จุกทำท่านั่งไขว่ห้าง และกระดิกขาอย่างครุ่นคิด มันก็ยังพอที่จะมีพิธีอยู่หรอกว่ะ แต่มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าพวกเองทุกๆคน จะมีความกล้ามากน้อยแค่ไหนกัน ไอ้จุกเล่นลิ้นตามประสามาตเจ้านายในกลุ่มเพื่อนฝูง เพราะถือว่าตาเป็นใหญ่ในวัด และเป็นถึงสัปเหร่อไม่ว่าใครต่อใครในหมู่บ้าน ต่างก็ต้องมาเรียกหาแต่ตาหอม เมื่อมีญาติโยมขาดสิ้นลมหายใจกันไป มี ข้าน่ะมีความกล้าเสมอ ขนาดเองจะชวนข้าไปขโมยเงินหลวงตา ข้าก็ยังทำมาแล้วเลย แล้วมันมีวิธีไหนก็ว่ามาสิวะไอ้จุก ทำท่ากวนโอ้ยอยู่นั่นแหละเอง ไอ้ปิงพูดแต่ก็ยิ้มหน้าบานไอ้จุกนั่งกระดิกขาอยู่พักแล้วก็พูดขึ้นมาว่า คราวนี้ไม่ใช่ขโมยเงินหลวงตาหรือหลวงน้า หรือว่าหลวงพี่องค์ไหนๆของวัดทั้งสิ้น แต่มันเป็นเงินจากปากผีว่ะ มีใครสนใจกันบ้าง ข้าเคยได้ยินตาของข้าพูดกับยายข้าว่า พรุ่งนี้เขาจะเคลื่อนศพของนางน้อย เมียเศรษฐีเงินกู้จากหมู่บ้านของเรามาเชียวนะโว้ย ได้ยินตาของข้าว่าศพนี่ยังกับตู้ทองเคลื่อนที่เชียวว่ะ ไอ้จุกว่าพลางก็เลียปากของตัวเอง ที่เริ่มมีน้ำลายไหลเยิ้มออกมาจากมุมปาก ไอ้ปิงและเพื่อนๆและคนอื่นๆต่างก็ทำท่าสยดสยองขวัญไปตามๆกัน เงินน่ะใครๆก็อยากจะได้อยู่หรอก แต่มันเป็นเงินจากปากผีนี่สิ มันต้องคิดกันหนักหน่อย ว่าไงวะ อย่าคิดนานนะโว้ย เงินในปากก็เยอะ ซ้ำทองหยองในศพก็ยังอีกตั้งมากมาย มีทั้งสร้อยคอทองคำที่คอ สร้อยข้อมือที่ข้อมือ แหวนทองคำอีกหลายวง เพียงแค่คิดนะ ข้ายังอยากจะให้ผัวเศรษฐีของนางน้อย มันเคลื่อนศพนางน้อยมาสร้างวันนี้เลยว่ะ ไม่มีใครร่วมมือกับข้า ข้าก็ไม่ว่าอะไร เพราะจะได้ไม่ต้องเสียส่วนแบ่งให้ใคร และอีกอย่างนะ คนตายไปแล้วก็เหมือนขอนไม้ มันไม่ได้ลุกขึ้นมาแลบลิ้นปิ้นตา หรือว่าหลอกหลอนใครต่อใครได้เหมือนกับในทีวีหรอกว่ะ เชื่อข้าเถอะ ตาหอมของข้ายังพูดอยู่บ่อยๆเลยว่า ระหว่างผีกับคน ตาหอมของข้าแกว่ากลัวคนมากกว่าผีนะเว้ย ไอ้จุกพูดก็พลางแสยะยิ้ม ท่าทางเกินวัยเด็ก12ขวบของมัน และด้วยคำเชิญชวนอัญชวนน้ำลายสอของไอ้จุกนี่เอง ที่ทำให้เพื่อนๆที่กลัวผีก็เกิดความกล้าหาญขึ้นมา เออ งั้นเป็นไงเป็นกันวะ ถ้าศพนางน้อยเคลื่อนเข้ามาเมื่อไหร่ ก็บอกพวกข้าด้วยนะ พวกข้าพร้อมแล้ว ไอ้ปิงพูดอย่างมาดมั่น แล้วบรรดาเสือน้อยวัย12ขวบ ต่างก็พากันส่งเสียงหัวเราะอย่างสะใจ และต่างก็วาดหวังไปถึงรถบังคับบ้าง เครื่องบินบ้าง รถถังบ้าง คราวนี้แหละจะได้สมหวังกันเสียที เมื่อศพนางน้อยมานอนยิ้มหวานอยู่ในโกดังเก็บศพวันใด แล้ววันที่ศพของนางน้อยถูกเคลื่อนเข้ามาที่โกดังเก็บศพของวัดก็มาถึงจริงๆ บรรดาญาติพี่น้องและนายวัดสามีของนางน้อย ต่างก็คร่ำครวญถึงการจากไปของนางน้อยจนสาแก่ใจแล้ว ทุกคนก็ต่างทิ้งร่างของนางน้อย ไว้กับบรรดาเพื่อนผีๆที่โกดังนั่นเอง ไอ้จุกกับไอ้ปิงและเพื่อนร่วมขบวนการอีกหนึ่งคนก็คือไอ้ดำ ต่างหลบไปยิ้มหวานกันอยู่มุมหนึ่งของโกดังเก็บศพ เมื่อเห็นว่าญาติพี่น้องและสามีของนางน้อยก้าวออกจากโกดังเก็บศพไปแล้ว พวกมันทั้ง 3-4 คนจึงก้าวออกมาจากที่ซ่อน เดินยิ้มหวานตรงไปยังโกดังเก็บศพ แล้วจัดแจงช่วยกันงัดประตูโกดังด้วยเครื่องมือที่มี ที่พกติดตัวกันมาจากบ้านทุกๆคน ไอ้จุกผู้มีตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าในกลุ่มเพื่อน จึงทำหน้าที่งัดโลงศพของนางน้อยด้วยตัวของมันเอง พอฝาโลงเปิดออก ไอ้จุก ไอ้ปิง และไอ้ดำ ต่างในตาลุกวาววับ ด้วยเครื่องประดับอันมีค่าจากศพของนางน้อย มันสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเด็กแสบทั้ง 3-4 คน แล้วพวกมันต่างก็รีบคว้าเครื่องประดับอันมีค่าจากศพของนางน้อย ชนิดที่ไม่เกรงใจต่อศพกันเลย ทั้งสร้อยคอ สร้อยข้อมือ แหวนทอง เมื่อจะได้อย่างสมใจของเจ้าเด็กนรกแสบทั้ง3คนแล้ว พวกมันทั้ง3คนก็ต่างรีบออกจากโกดังเก็บศพ แต่ก็ไม่ลืมที่จะปิดประตูโกดังไว้เหมือนเดิม ที่ป่าช้านั่นแหละ จึงเป็นสถานที่แบ่งทรัพย์สมบัติของนางน้อยเจ้าเก่า เด็กนรกแสบทั้ง3คน ไอ้จุกที่เป็นหัวหน้า และเป็นผู้เริ่มต้นแห่งความคิด จึงได้มากกว่าใครคนอื่น ทั้งสร้อยคอและสร้อยข้อมือ กับแหวนทองคำอีกวง และไอ้ปิงกับไอ้ดำก็แบ่งแหวนทองคำกันคนละ 2-3 วง จากนั้นพวกมันก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เช้าของวันใหม่ พ่อแม่ของไอ้ปิงไอ้ดำ ต่างก็พาลูกชายของแต่ละคนเข้าหาหลวงตาที่วัด บอกว่าไม่รู้ว่าลูกชายของตนเป็นอะไรขึ้นมา จู่ๆก็ร้องตะโกนว่าผีจะมาทวงแหวนคืน เมื่อหลวงตานั่งจ้องมองไอ้ปิงกับไอ้ดำอยู่ครู่ใหญ่ หลวงตาจึงถามทั้งสองคนขึ้นในทันทีว่า ไอ้ปิง ไอ้ดำ เอ็งสองคนไปเอาแหวนของใครเขามาเหรอ ถ้าเอ็งสองคนไม่พูดความจริง เอ็งสองคนแย่กันแน่ๆ ข้าก็คงจะช่วยอะไรเอ็งสองคนไม่ได้หรอก ทั้งไอ้ปิงและไอ้ดำ ต่างก็สารภาพความจริงกันว่า ได้ไปขโมยแหวนมาจากศพของนางน้อย หลวงตาจึงสั่งให้ทั้งสองนำแหวนไปคืนแก่ศพนางน้อย พร้อมกับขอขมาต่อหน้าศพนางน้อยอีกด้วย ถึงทั้งสองคนจะยอมคืนแหวนให้แก่ศพนางน้อยไปแล้ว แต่ไอ้ปิงกับไอ้ดำต่างก็ไม่มีใครกล้าเปิดปากถึงเรื่องที่ไอ้จุกร่วมขบวนการด้วย เพราะทั้งสองได้สาบานไว้กับไอ้จุกแล้วว่า หากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อันสืบเนื่องมาจากเรื่องเครื่องประดับของศพนางน้อยแล้ว จะไม่มีใครพาดพิงถึงกันอย่างเด็ดขาด เว้นเสียจะยินยอมสารภาพกันเอง ตาหอมกลับมาถึงบ้านยังพูดกับยายอินเมียของแกถึงเรื่องที่ไอ้ปิงกับไอ้ดำกล้าหาญไปขโมยเครื่องประดับที่ศพนางน้อย ยายอินก็เกิดร้อนใจขึ้นมา เพราะไอ้ปิงกับไอ้ดำก็เป็นพวกเดียวกัน จึงชักชวนตาหอมไปหาไอ้จุก ที่ยังคงนอนคลุมผ้าตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าตั้งแต่เช้าแล้ว ไอ้จุก ไอ้จุกมันเป็นอะไรของมันน่ะตาหอม ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ ที่มันนอนห่มผ้าอยู่อย่างนี้ ยายอินหันมาพูดกับตาหอม ขณะที่ก้าวขาเข้ามาในห้อง และหยุดนิ่งจ้องมองดูไอ้จุกอย่างแปลกใจ ไอ้จุก เอ็งเป็นอะไรไปวะ ตั้งแต่เช้าจนบ่ายแล้ว ทำไมเอ็งยังไม่ยอมลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตา แล้วก็กินข้าวกินปลาสักทีวะ ตาหอมตะเบงเสียงถาม พลันดึงผ้าห่มที่คลุมกายไอ้จุก ตั้งแต่หัวจรดเท้า ก็ถูกเปิดออกด้วยมือของไอ้จุกเอง แต่ทว่าใบหน้านั้นกลับไม่ใช่ใบหน้าของไอ้จุก แต่มันเป็นใบหน้าของนางน้อย นางน้อยชัดๆ ยายอินตกใจกลัวอย่างสุดขีด ผวาเข้ากอดตาหอมจนแน่น ปล่อยข้าก่อนยายอิน เดี๋ยวข้าจะคุยกับนางน้อยมันเอง ตาหอมพูดกับยายอิน แล้วค่อยๆจับมือยายอินที่กอดแกจนแน่นนั้นออก แล้วพลางก็หันมาพูดกับนางน้อย นางน้อย เอ็งทำแบบนี้เอ็งต้องการอะไรจากข้าหรือวะ หรือคิดจะลองดีกับข้า วิญญาณผีนางน้อยค่อยๆอ้าปากจนกว้างไปถึงใบหูทั้งสองข้าง แล้วตะเบงส่งเสียงหัวเราะอันเยือกเย็นสนั่นบ้านตาหอม ฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากแกหรอกตาหอม แต่ฉันต้องการจากไอ้จุกหลานชายของแกนี่ แล้วไอ้จุกมันไปเกี่ยวอะไรกับเองด้วยวะนางน้อย ตาหอมถามอย่างมีโมโห เกี่ยวสิ ไอ้จุกนี่แหละตัวสำคัญ ที่ขโมยเครื่องประดับจากศพของฉัน วิญญาณของนางน้อยบอก ตาหอมยิ่งฉุนใหญ่ ก็ได้ตัวขโมยมาแล้ว ก็คือไอ้ปิงกับไอ้ดำ แล้วทำไมผีนางน้อยยังกล่าวหามาถึงไอ้จุกหลานคนเดียวของแกอีก มันจะไม่ใส่ความกันเกินไปหน่อยหรือวะนางน้อย ไอ้ปิงกับไอ้ดำ มันก็เอาของที่มันขโมยจากเองไปคืนหมดแล้วไม่ใช่หรือวะ ตาหอมพูดเสียงดัง ที่ไอ้ปิงกับไอ้ดำมันเอาไปคืนน่ะมันส่วนน้อย แต่ที่อยู่กับไอ้จุกหลานของตาหอมนี่สิอีกเยอะ เอาของของฉันคืนมา เอาคืนมา วิญญาณนางน้อยยังคร่ำครวญคิดอยากจะสำแดงฤทธิ์อยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังเกรงๆกับวิชาคาถาอาคมของตาหอมที่เป็นสัปเหร่อ จึงได้แต่คร่ำครวญวิงวอนขอความเมตตา ตาหอมอึ้งไปพักหนึ่ง หันไปมองหน้ายายอิน แล้วยายอินพยักหน้าช้าๆอย่างเห็นด้วยกับวิญญาณของนางน้อย โดยปกติแล้วยายอินเองถึงจะรักไอ้จุก แต่ก็ไม่ได้รักจนมองเห็นแต่ความดีความงามของไอ้จุก ด้วยไอ้จุกเองก็มีประวัติที่ไม่ดีมาก่อน คือเคยคิดขโมยเงินวัด เอาละนางน้อย เมื่อเองจะยืนยันอย่างนั้น งั้นเองก็ออกไปจากร่างไอ้จุกเสียที ข้าจะได้ซักถามเอาความจริงกับมัน ตาหอมบอกอย่างใจเย็นสงบลงมา แต่ตาหอมจะต้องสัญญานะ ว่าจะเอาเครื่องประดับพวกทองมาคืนฉันให้จงได้ ไม่งั้นฉันจะไม่ไว้ไอ้จุกมันเหมือนกัน นี่เองขู่ข้าหรือวะนางน้อย ตาหอมตะเบงเสียงใส่อีก ฉันพูดความจริง ในเมื่อฉันเองไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับไอ้จุกมัน ต่อเมื่อมันกล้ามาทำแบบนี้กับฉัน ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน วิญญาณของนางน้อยยังคงเถียง ตาหอมยิ่งฉุนขึ้นมาใหญ่ แต่เมื่อยายอินเข้ามาหา และสะกิดที่แขนของตาหอมเบาๆอย่างเตือนสติต่อกัน ตาหอมจึงบรรเทาความโกรธลง เออ ตกลง ข้าตกลง แต่เองก็ต้องออกไปจากร่างไอ้จุกมันได้แล้ว จ้ะ พอสิ้นคำจากวิญญาณนางน้อย ร่างของไอ้จุกมันก็ล้มลงนอนกับพื้นดังโครม ยายอินกับตาหอมจึงเข้าไปช่วยกันดูแลไอ้จุกจนคืนสติ ไอ้จุกยอมรับสารภาพทุกอย่างจนหมดสิ้น ว่ามันคือผู้บงการในเรื่องการขโมยทรัพย์สินจากศพนางน้อย ตาหอมจึงให้ไอ้จุกนำเครื่องประดับทั้งหมดที่ได้มาจากศพนางน้อยนั้นไปคืน พร้อมกับจับไอ้จุกบวชเณร เพื่อขอขมาต่อวิญญาณนางน้อย ส่วนนายวัดนั้นที่ปกติก็เป็นคนขี้เหนียวอยู่ทุนเดิมอยู่แล้ว จึงถอดเครื่องประดับที่มีค่าออกจากศพของนางน้อยจนหมด แล้วนำเครื่องประดับที่เป็นของปลอมมาทดแทนให้ คราวนี้แหละ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ชิดกับบ้านของนายวัด ต่างก็จะได้ยินเสียงนางน้อยไปร้องไห้คร่ำครวญอยู่ที่หน้าบ้านของนายวัดทุกคืน พี่วัดเอาสร้อยคอทองคำกับสร้อยข้อมือ และแหวนทองคำมาคืนน้อยด้วย เอาของน้อยมาคืน เอามาคืน นายวัดสามีของผีนางน้อยก็เกิดอาการกลัวขึ้นมา และทำการเผาศพก่อนกำหนด แต่เสียงคร่ำครวญร่ำไห้ทวงเครื่องประดับของผีนางน้อย ยังคงมีให้ชาวบ้านและนายวัดได้ยิน และต้องขวัญผวากันอยู่อย่างนี้ในทุกๆค่ำคืน และนี่ก็คือเรื่องหลอนๆที่นำมาฝากกันครับ